ทุกคนครับเชิญกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่กดทุกคนเลยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ท้อเหลือเกินฮับหาชุบหาชุบเฮ้ย เฮ้ยอาจารย์อาจารย์ครับ
อืมไง
เอออาจารย์ผมมีเรื่องมาปรึกษาอีกแล้วอาจารย์
อืม
เฮ้ย
<laughs> มีเรื่องเดิมอีกแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วผมจะถามอาจารย์ว่าเมื่อไหร่ผมจะมีแฟนครับเนี่ยผมต้องการความรักผมอยากมีแฟนเหลือเกิน
เฮ้ย
อุ้ยหายใจดัง
แกเนี่ย
ครับ
เจอแต่เรื่องเดิมๆทั้งนั้น
ใช่แล้ว
วนลูปแต่เรื่องเดิม
อ๋ออาจารย์ก็รู้นี่ผมมาหาอาจารย์บ่อยจะตายเออแบบอาจารย์จะพอมีของลับของดีของเด่นไหมฮะแบบว่าพอใช้ปุ๊บผู้หญิงรักผู้หญิงหลงผู้หญิงชอบอะไรเงี้ยมีไหมอาจารย์
ๆโอ้ยมันไม่มีทางหรอกมันอันตรายอาจารย์ไม่แนะนำ
อืม ครับ
อาจารย์จะบอกให้
ครับผม
เนี่ยแกเนี่ย
เป็นยังอาจารย์
จะเจอกับผู้
อาจารย์อาจารย์จะแนะนำได้จริงเหรอขนาดที่พักอาจารย์อาจารย์ยังไม่ปรับปรุงเลยเนี่ย
โอ้ยฉันชอบธรรมชาติ
อ๋อเจ้าธรรมชาติอ่ะครับครับเราเราต่อครับอาจารย์
อืม ฟังฟังอย่าขัดอาจารย์
อ่ะครับครับอ่ะขอโทษครับขอโทษครับอ่ะผมผมผมยืนเนี่ยอ่ะครับครับ
อืม คือนะแกเนี่ยจะเจอกับผู้หญิงแปลกๆใช่
ผู้หญิงแปลกๆครับ ที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนหรือว่าไงครับหรือว่ายังไงแปลกๆยังไงวะ
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแหละ
โอ้ครับ
สุดขั้วคนละขั้วกับแกไปเลยน่ะ
ครับผม อ๋อครับครับแล้วทำไมครับผู้หญิงคนนั้นทำไม
ถ้าแกเจอผู้หญิงแบบนั้น
ครับ
นั่นแหละคือชะตาฟ้าลิขิตให้มาพบกัน
อย่าบอกนะว่าผมต้องไปคบกับผู้หญิงแปลกๆเหรอครับเนี่ย
อืม
แล้วถ้าเขาไม่มีแขนไม่มีมือเหรอครับอาจารย์อาจารย์
ไปแล้ว มันไม่ใช่แบบนั้น
อ๋อตกใจผมนึกว่าแบบไม่มีหัวไม่มีแขนตกใจหมดเลยอะไร
ฟังสิ อืม
โอเค
นั่นแหละอาจารย์บอกไว้แค่นี้แหละ
ขอบคุณมากเอ้ย อาจารย์ผมถามไปเรื่องครับเมื่อไหร่ผมจะเลื่อนขั้นครับผมเป็นรปภนานมากเลยครับเนี่ย
อืม เอานายอันนี้มันแล้วแต่งานนายนายต้องทำให้ได้
อ๋ออ๋อครับ อ๋อไปก่อนนะครับอาจารย์เอออาจารย์อย่าลืมอย่าลืมเอ่อเปลี่ยนที่พักนะครับไปแล้วนะฮะ
ไปอะ อืม เอ้ ย
บ๊ายบายครับอาจารย์
อืมโอ้โหอาอาจารย์ชอบแบบนี้
โอ้ครับครับผมไปแล้วนะ
ไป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 
เฮ้ยไอเรานี่ก็โอ้ยต้องเจอผู้หญิงแปลกๆเหรอวะเนี่ยโอ้ อาจารย์โรคจิตบอกว่าวะกลับบ้านไปทำงานดีกว่า อืมเจ๊เจ๊ผมเอาหนึ่งสิบชิ้นครับ
ได้ยังนะได้ยัง ค่ะรอสักครู่นะคะ
เมื่อไหร่จะได้นะได้ยังเอาสิบชิ้นครับเจ๊
อืม สองชิ้นใช่ไหม
ก็บอกว่ายี่สิบยี่สิบ
คน
สามสิบสามสิบ
อ๋อยี่สิบใช่ไหมเฮ้ยวันนี้ลูกค้าเยอะกว่าปกติอีกอ่ะ อุ้ยเมื่อวานนี้น้อยกว่านี้อีกแต่วันนี้ดูเยอะนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยทำงานสายโดนด่าโดนตีแน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโหร้านขนมปังร้านนี้คนเยอะอีกแล้ว อืมดียังเลยแฮะอยากมีร้านแบบนี้มั่งเฮ้ยเฮ้ยรีบไปทำงานก่อนสายแล้วเฮ้ยโดนผบด่าแน่เฮ้ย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 รีบไปก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผบยืนอยู่ซะด้วย ทำไงดีเราอ้างว่า ไปจับโจรมาดีกว่าเอออย่างนี้โอเค เออ สวัสดีครับท่านผบเคียวยา
สวัสดีทำไมถึงมาสาย
เออพอดีว่าผมไปจับโจร โจรมาครับโจรมันมันเป็นแมวครับขโมยปลาทู
อืม โอเคงั้นไปคุยกันในสอนอดีกว่า
เฮ้ย ผมผมหยอกเล่นครับพอดีว่าผมไปธุระนิดนึงมาครับ
อืมฉันบอกคือแล้วว่าห้ามมาสายฮะ
ครับครับรู้แล้วครับ
พออย่างแงถึงไม่เลื่อนขั้นสักที
อุ๊ย ขอโทษครับก็ผมว่า ผมคิดว่าอาชีพรปภอย่างผมคอยดูแลหมู่บ้านมันก็สมควรแล้วครับที่ทำงานแนวนี้ไม่เป็นไรครับถึงผมจะทำงานอะไรแบบนี้แต่ผมก็จะทำเต็มที่ครับท่านผบ
อืมดีมากดีมาก
อ๋อครับนั้นผมไปทำงานก่อนนะครับท่านผบ
ได้เลยได้เลย
ครับครับเจนครับเฮ้ย เราเป็นได้แค่รปภอิจฉาท่านคิวยะจัง หล่อก็หล่อแถมเป็นยศยังใหญ่ยศยังยศยังเยอะอีกแถมยังเป็นผู้ที่คุมเมืองแถวนี้ด้วยเป็นผบเลยโอ้ผู้บังคับบัญชาก็เท่หล่อยังหล่อเฮ้ยแอมแอมเอ้ยเจ้าหนูเจ้าหนูเล่นดีๆเล่นดีระวังระวังโอ้เล่นดีๆเล่นดีเล่นดีๆนะอืมเรานี่ไปรอพอทำนี่ตรวจตรวจเมืองตรวจเมืองร้าน market นี่ก็โอ้ยคนเยอะปกติตลาดดีตลาดยังโอเคสวยงามผู้คนนี้ทำไมก็ยังขายของยังดีอยู่เลยวะเนี่ยโอ้อิจฉาจังเลยโอ้ยอย่าทำงานแนวอื่นจัง
เฮ้ยวันนี้ขายดีจังเลยอ่ะเฮ้ย ดีนะเนี่ยที่ลูกค้ามีเยอะแยะขนาดนี้อ่ะโอเคไว้พรุ่งนี้มาขายต่อละกัน อืม
อืมมืดครึมมืดครึมชีวิตดีๆทำงานหนึ่งแป๊บปั๊มลมบลมเอาเอาเอาเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย คุณผู้หญิงครับเป็นอะไรไปครับเนี่ย
โอ้ย
เอาเอาผมผมจูงมือขึ้นเอาเอาเอาขึ้นมาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยได้ไหมเนี่ยโอเค
อึบ โอเค ได้ไหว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 
เอา เอาเป็นไรไหมครับเนี่ย
อ๋อไม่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 เป็นไรมากค่ะให้ไป้ก่อนนะคะ
โอ ระวังระวังหน่อยนะครับครับ
มัน โอเคค่ะ
ครับเอออะไรเอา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 
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นไรของเขาเอาเอาเอา
โอ้ย โอ้ย
เอาเอาเป็นไรเอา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  คุณผู้หญิงครับ เป็นไรไหมครับเนี่ยตกลงเนี่ยให้ผมไปส่งไหมครับ
อืมไม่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 เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะครับ
ไม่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 มีอะไรค่ะบ้านใกล้
โอ้ผมนึกว่าเป็นอะไรตกใจหมดเลยโอเคครับเออว่าแต่ว่าเออเหมือนเราเคยเจอนะครับคุณชื่ออะไรครับเนี่ย
ๆอืมชื่อปาค่ะ
ชื่อปา ประยุทธ์ประยุทธ์เอาไม่เป็นไรครับโอเคงั้นก็กลับบ้านได้สบายเลยครับ
ใช่ อืมโอเคขอบคุณมากค่ะที่มาช่วย
อืมไปเลยครับ เออผู้หญิงคนนี้ก็แปลกเหมือนกันนะเนี่ย ล้มเอาล้มเอาทั้งวี่ทั้งวันเลยไหนทุย สองสองสองไอ้ชุบไอ้ชุบเอ้า
โอ๊ย
เอาล้มอีกแล้วอะไรของเขาเนี่ย
เอ้าคุณผู้หญิงเป็นไรไหมครับเนี่ย
โอ๊ยไม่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 เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะอุ้ยผู้ชายคนนี้เป็นใครอ่ะทั้งหล่อและนิสัยดีด้วยอ่ะ <laughs> น่ารักอ่ะชอบอ่ะ
คุณผู้หญิงคุณจะไปไหนครับเนี่ย
อ๋อพอดีว่าจะกลับบ้านนะคะ
โอเคงั้นเดินทางปลอดภัยนะครับ
อืมอะไรวะเขาคุยอะไรกันวะเฮ้ยเอ้า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เป็นอะไรอ่ะ เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะหมายถึงเด็กคนนี้เป็นอะไรวะเนี่ยเดินไปเดินมาเออผบ.ครับ เออเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้ผู้หญิงคนเขาล้มเหรอครับ
ใช่เขามาล้มหน้าอีกแล้วเนี่ย
อ๋อ ทำไมเขาถึงล้มเหรอครับสงสัย
น่าจะสะดุดหินเลย
สะดุดหินเลยครับเพราะว่า
จัด
ผู้หญิงคนนี้เขามองเขามองผบ.แปลกๆนะครับ
เหรอ
ใช่แล้วครับเขามองคุณแปลกๆนะคุณผบ.ก็ระวังตัวด้วยผมว่าผู้หญิงคนนี้เขามีเหลี่ยมแบบแล่เหลี่ยมทุกคนคุณเข้าใจไหม
โอเคโอเค
ผมผมว่าคนนี้เขาอันตรายแหละเชื่อผมไหม
ได้เชื่อเชื่อเชื่อ
เฮ้ย ผมว่าเขาอาจจะจีบคุณก็ได้นะอืมนั่นแหละ
บ้านะผมไม่เห็นหล่อเลยฐานะผมก็ไม่ค่อยมีด้วยสิ
ฐานะไม่ค่อยดีไม่หล่อถ้าคุณไม่หล่อฐานะไม่ดี ผมคงเป็นก้อนหินนะครับ แฮ่
แม่
อะไรเนี่ยงั้นผมบอกไว้เจอนะครับบ๊ายบาย
เจอกันเจอกัน
เจอกันบ๊ายบายครับสวัสดีครับ เออเอออันนี้เลิกงานแล้วสินะโอเคไป เฮ้ยผู้หญิงเขาอยู่บ้านหลังนี้เหรอเนี่ย ทำไมเขาอยู่ตรงข้ามบ้านเราเราไม่เราไม่เคยเห็นเขาเลยเว้ย เฮ้ยต้องแอบดูสักหน่อยละ ฉันคิดว่านะผู้หญิงคนนั้นต้องแอบชอบผบ.แล้วแน่เลยหรือคิดเอง ไม่รู้แฮะ นี่แต่ผู้หญิงคนนั้นเขาแปลกๆจริงๆ แปลกๆเหมือนที่หมอดูบอกอะไรไม่มีทาง ฉันไม่มีทางไปชอบใจนั่นหรอก นอนดีกว่าเออฝันดีตัวเองหมายถึงตัวเองเนี่ยเออ เช้าแล้วเนี่ยง่วงจังเลยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยนั่นผู้หญิงคนเมื่อวานนี่ว่า สองสอง
เช้าแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยต้องรีบไปดูแอบไปดูดีกว่าเฮ้ย อาชุบ อาชุบไหนวะไปไหนวะ เฮ้ย
ปิดประตูบ้านแป๊บ
แอบมองแอบมอง เฮ้ย
อืม ไปทำงานดีกว่า
เฮ้ย คนบ้าอะไรพูดคนเดียวคนดัง
ตื้อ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 
เฮ้ยแอบดูแอบดู
ตื้อตื้อตื้อ
อืมอืม ทำอะไรของเขาอ่ะมีไม้หน้าสามเหมือนเราอยู่ข้างหลังด้วยแฮะ อืม
ขนม
แปลกๆเขากำลังกดตู้ ลบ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  ทำอะไรของเขาวะ
ไปดีกว่า
เฮ้ย
อืมทำอะไรกันอ่ะอืม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไปทำงานดีกว่า
เฮ้ย อะไรของเขาวะเขาไปไหนของเขาแล้วเฮ้ยไปไหนนะทำงานเฮ้ย
แอมมี่
โอ้ยครับผบ
ทำไมยังไม่เปลี่ยนชุด
เออไอ้ผมลืมผมยังใส่ชุดนอนอยู่เลยเออผบครับเดี๋ยวผมมานะครับเอ้ยโถ่ไอ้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 ยายหนูนั่นเพราะเพราะเขาคนเพราะเกย์คนเดียวเพราะยายก็เกย์เกย์คนเดียว ทำให้ทำให้เกือบตกงานแล้วไงล่ะทำอะไรเนี่ยอ๋อเปลี่ยนชุดใช่เออเออตู้เสื้อผ้าอยู่ไหนอ๋อข้างบนอะไรของเราวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ซ้ำจุ๊บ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 
ดาดาดา วันนี้ขอให้ลูกค้ามาเยอะๆนะ ตรงไหนอีกนะ
สวัสดีครับคุณผู้หญิงเมื่อวานนี่
เอ๊ะ เฮ้ยเขามาหาเราเขาต้องชอบเราแน่ๆเลยอ่ะ
นี่คุณมาขายของที่นี่เหรอครับ
ใช่ค่ะเพิ่งขายมาได้สองวันเองอ่ะ
แล้วขายอะไรเหรอครับ
ขนมปังอะค่ะจะลองสักชิ้นไหมอะ
ได้ครับงั้นผมขอซื้อสักชิ้นนะครับ
โอเคงั้นรอสักครู่นะคะ
โอ้ยเสร็จแล้วไปรีบไปดีกว่าไม่ ยายยายเด็กนั่นไปไหนวะเนี่ยไอ้ยายเด็กตัวร้ายไอ้ยายเด็กที่ทำตัวเป็น ทำเสแสร้งว่าเป็นคนซุ่มซ่ามแต่อยากให้คนเห็นใจละสิโหเฮ้ยรู้เลยรู้เลยดูหนังมันเยอะรู้เลยรู้ดีเฮ้ย เดี๋ยวนั้นมันผบกับยายเด็กนั่นนี่เฮ้ย นี่เขาทำอะไรกันน่ะเฮ้ยผบครับ
อ่าว่าไง
นี่ผบมาทำอะไรครับเนี่ยอย่าบอกนะว่าผบ
ไม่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 
ครับทำอะไร
ฉันมาซื้อขนมปังแหละ
เอาขนมปังเอาเหรอครับโทษที
นี่ค่ะ
เอา
อ่าเดี๋ยวนะแซมมี่
นี่
ครับ
ทำไมไม่ได้ทำงานอีก
อ้อขอขอขอโทษครับผบผมไปก่อนนะครับ
ไปเลยนะ
ครับครับเฮ้ย อย่าบอกนะว่าผบแอบชอบยายนั่นน่ะยายผบ ยายนั่นมันปีศาจผบ มันทำเขาทำตัวแกล้งเสแสร้งว่าเป็นคนดีแต่ทำให้ผมเกือบตกงานเพราะ ผบผบกำลังโดนยายเด็กนั่นเข้าสิงร่างไม่นะโอ้ เฮ้ยไม่ไรทำหน้าที่เราต่อไปบอกเลยเด็กเด็กนั่นจะไม่มีทางได้แอมผบของเราหรอกฮิฮิฮิต้องวางแผนอะไรสักอย่างแล้วต้องให้ทำให้เด็กนั่นมันหน้าแตกทำให้ผบไม่ชอบนี่แหละแผนของเราอย่างฮู้
อืม ขนมปังชิ้นนี้อร่อยมากๆเลย อ๋อจำได้แล้วคนในหมู่บ้านพูดถึงขนมปังกันร้านของคุณนี่เอง
ว้าวงั้นเหรอคะยินดีมากๆเลยค่ะ
อืมขอให้ขายได้เยอะนะครับผมไปทำงานก่อนนะ
หุย คนอะไรเนี่ยทั้งหล่อทั้งนิสัยดีแถมปากหวานอีกด้วยอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยผบครับหยุดเลยครับผบ
อะไร
ผบขนมปังชิ้นนั้นคุณผบซื้อมาแล้วครับเนี่ย
ใช่ใช่ทำไมอะ
คุณคุณผบมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ผบครับ คุณทิ้งเดี๋ยวนี้เลยนะครับขนมปังนั่นผมบอกเลยไอ้เด็กไอ้เด็กใหญ่นั่น มันมันใส่ยาเสน่ห์ทำให้ผบต้องชอบมันแน่ๆเลยครับผบจะห้ามกินนะครับ
แกเป็นบ้าเหรอแซมมี่
เฮ้ย
พูดอะไรออกมาเนี่ยไปทำงานได้แล้วเดี๋ยวฉันก็ไล่แกออกหรอก
เออ ผมพูดจริงๆนะครับผบ
ไปทำงาน
โอ้ยขอโทษครับผบผมพูดจริงๆห้ามกินนะผบ
ไปไป
ถ้าผบกินไม่เอา <laughs> ขอโทษครับผบต้องหลงเสน่ห์เขาไอ้ใหญ่เด็กนั่นแน่ๆเลยเฮ้ย รู้แล้วฉันก็ลาดตระเวนแถวๆนู้นสิเออฉันเป็นรปภนี่สวัสดีครับคุณผู้หญิงสวัสดีครับเฮ้ยเฮ้ย รู้แล้ว แอบเข้าบ้านใหญ่เด็กนั่นดีกว่า เฮ้ยแอบเข้าบ้านดีกว่าอาชุบอาชุบ ประตูล็อกไหมนะสาธุยายล็อกโอ้โหล็อกจริงด้วยโอเคขอแอบไข่หน่อยดีกว่า แอบไขแอบไขจุบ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 
เอ้าลืมน้ำตาลทรายหุยรีบไปก่อนดีกว่าก่อนที่จะมีลูกค้ามาเฮ้ย
โอ้ยเอาเปิดได้เฉยเลยเฮ้ยยายเด็กนั่นมาอ่ะอ่ะทำไมดีทำไมดีออกไปไม่ได้เดี๋ยวจะโดนโดนหาเป็นโรคจิตแน่อ๋อแอบหาที่แอบ
เฮ้ยไงไอ้หนู
หาที่แอบยังไงดี
เฮ้ยอะไรอยู่ไอ้หนู
หาที่แอบไหนดีวะหาแอบไหนดีเออ
เฮ้ยนะไอ้หนูนี่นี่
แอบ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 ไม่ได้แล้ว
ขอให้เล่นให้สนุกนะ
ต้อง ต้องหาที่แอบชุบแอบแอบชุบไอ้มอบมอบมอบชุบ แอบใต้โต๊ะเรียบร้อยเฮ้ยจะรอดไหมวะเนี่ย
ตาลทรายน้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย ใครพูดน้ำตาลทราย
ไหนนะ
โอ้ยยายเด็กนั่นมาน้ำตาลทรายเลยเนี่ย เฮ้ยอยู่ข้างล่างเว้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอเคลงไปทีน้ำตาลทรายอยู่นี่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราก็รอดไปเอาเอาอะไรวะตกใจ
เอ้า ลืมเอกสารข้างบนเฉยเลย
ลืมเอกสารข้างบน
นี่
ไม่นะไม่นะ
เฮ้ย
เฮ้ย เจอ
เหนื่อยยังเลยอะ
นั่งทำไมวะ มุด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 ขยับขยับ เฮ้ยไม่เฉยเลยถามจริงอะไรของมันวะเฮ้ยเอาเอกสารไปแล้ว
เฮ้ยโอเคเวลาพักหมดละ
เฮ้ยเวลาพัก
ไปทำงานต่อ
งานโตไปไปเถอะขอร้อง ชี้ขอร้องไปเถอะ
โอ๊ย ลืมไปเลย
ลืมอะไรอีก ลืมเยอะจังวะ
เมื่อตอนนั้นเข้ามาเราห้องไม่ได้ล็อกนี่
ปุ๊บ
เอ๊ะ
บุ้มบุ้มบุ้ม
อะไรอะ
อุ้ยบุ้ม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 
ทำไมเนี่ยห้องมันก็ตอนเช้าล็อกไปแล้วนี่
บุ้ม พูดอะไรคนเดียวว่าน่ารำคาญไปที่เรื่องไปจิ้วจิ้ว
อะไรวะ หรือว่าข้างในหรือว่าเราไม่ได้ล็อกวะเราลืมแน่เลยเออ
จิ้วจิ้วจิ้วไปเถอะจิ้วไปเถอะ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 ขอร้องไปเถอะ
ช่างมันล็อกประตูดีกว่า
เฮ้ยไปแล้วโอ้ยโล่งอก โถ่เอ้ยยายเด็กนี่ซุ่มซ่ามไม่พอแล้วยังจะตาบอตาถวยวะเนี่ยโอ้ แปลกคนจริงๆเลยแปลกสุดๆผู้หญิงที่เคยเจอมาในคอมมีอะไรวะเนี่ย โอ้โหล็อกรหัสวินโดว์อีกไม่ดูแล้ว ในอย่างนี้เอกสารอะไรอะไม่ทันดู สงสัยต้องเป็นรายชื่อคนที่แอบชอบแน่ๆต้องมีรายชื่อผบในนั้นแน่ๆผบครับผบไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะให้ผบเจอแต่คนดีๆ ในนี้ไม่เห็นมีอะไรเลยใต้เตียงใต้เตียงไม่มีอะไรใต้เตียงไม่มีอะไรเฮ้ยชุบคอมเปิดไม่ได้ เฮ้ยทุบแม่นไม่ได้เดี๋ยวโดนด่า ปิดไฟหน่อยแล้วกันนะชุบ ชุบ ชั้นล่างมีอะไรไหมนะชั้นล่างชั้นล่างเข้าทางไหนเฮ้ย โอ้โหล็อกอีกแล้วโถ่เอ้ยล็อกอะไรนักหนาวะเนี่ย ชุบชุบแอบส่องอืม เฮ้ยเฮ้ยห้องครัวมีมงมีมีดโอ้ยมีของเยอะนะเนี่ยมีหม้อมี
แต่ไม่
เฮ้ยอาจารย์ผมผมผมไม่ได้แอบดูบ้านใครไม่เห็นเข้าบ้านใครเลยนะครับคุณคุณผบผมไม่ได้แอบเข้าบ้านใครไม่แอบจะดูของอะไรไม่ไม่ไม่ดูดูเลย ครับ
อืมอืม
ครับคุณ
โอเค
ผบผมผมไม่ได้ทำอะไรครับผมแค่มาลาดตระเวนจริงๆ
อืม
ครับ
งั้นไปตลาดตะเวนแถวๆตลาดบ้างสิมาลาดตระเวนแถวนี้ทำไม
เอออ๋อ พอดีว่าผมเห็นเห็นแมวป่าครับเมื่อกี้เลยผมจับแมวป่าแต่มันหนีไปละ
อืมเดี๋ยวฉันจัดการเอง
อ๋อครับครับแล้วผมไปก่อนนะครับ
ได้เดี๋ยวเจอกัน
ผบมาอะไรตอนนี้วะโตเสียจังหวะพอดีแมวป่าบ้านบ้านผบอยู่แถวนี้ผมผบที่เชื่อเฉยเลยอืมตัวนี้มีขนมเฮ้ยเฮ้ยเด็กคนนี้มันยังโดนเหมือนเดิมไหมโถเฮ้ยโอ้ ลูกค้าเขาเขาอีกแล้วเหรอเนี่ย ลูกค้าอย่าไปกินนะร้านนี้ว่าทำไมแต่ผู้ชายไม่ใช่เพราะสวยเพราะโด่งเสน่ห์แน่ๆเลย ขนมปังอันชั่วร้ายฉันไม่มีทางที่จะกินขนมปังของเธอหรอกยัยเด็กผี เฮ้ยสวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับขอได้ขายผลไม้เยอะๆนะครับ เฮ้ย แอบดูดูไหมหรือเมื่อไหร่วัดนี้จะสร้างเสร็จวะเนี่ยอืม ไอเด็กคนนี้ชัวร์ชัดเจน มันคือแม่มดนี่เองไปถาม ป้าไอ้ถามยายถาม ผบไปจับแมวป่าอยู่นี่ว่าแอบไปถามยายนั่นดีกว่า ยายอาจารย์ไปถามอาจารย์ก่อน เฮ้ยอาจารย์ผมเจอผียายเด็กผีที่ชอบหลงเสน่ห์อาจารย์เอ้ยรีบไปหาอาจารย์ดีกว่า อาจารย์อาจารย์อยู่หลังหลังนู่นเลยนี่ว่าโคตรไกลเลยเขาอาจารย์ตั้งตั้งหนักตั้งหนักตั้งหนักเออนั่นแหละสักอย่างทำไมตรงนั้นเลยวะแต่ว่านู่นโหโคตรไกลเลยไกลโคตรไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อืม อยู่นิ่งๆนะเจ้าแมวป่า
เอาละครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างสำหรับซีรีส์ใหม่เนี่ยนะครับที่ผมเพิ่งทำขึ้นมานะครับก็แบบนี้ค่อนข้างจะใช้เวลาสร้างค่อนข้างจะนานนะครับถ้าใครชอบซีรีส์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องไซโคนปาราเฟลแล้วก็คิวยะคุงด้วยแล้วกันครับตอนหน้าเนี่ยจะเป็นตอนเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมเอ่อรอติดตามชมกันด้วยแล้วกันนะครับจะมาทุกวันพุธแล้วก็วันวันศุกร์นี่นะครับทุกคนรอติดตามชมแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกวันพุธกับวันศุกร์นะครับรอติดตามชมได้นะครับตอนเย็นๆนะฮะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย